สวัสดีครับ Up2me กันที่ <coughs> ไปนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จริงๆก็ อัดไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงสิ้นปีก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใน อ่างทองนะครับว่า มีแต่เวลาอัดยังหายากเลยครับ ก็เลยอัดเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อ จะตัดต่อก็ ลำบากอีกนะครับ ก็เลย ตอนนี้พอมีเวลาว่างก็เลยมาทำนะครับ ก็อันนี้เป็นดาบนะครับ ดาบแท้แน่นอน แต่ว่ามันเป็นงานงมนะครับ งานงมก็ ถือว่า เอาฮาแล้วกันนะครับ เอาคึกคัก สนุกสนานคึกคัก เพราะว่างานงมอย่างนี้นะครับ งานงมเนี่ยมันลอกเลียนแบบได้นะครับ ลอกเลียนแบบว่าเป็นงานงมได้ เอาไปบ่มสนิมนะครับ เป็นดาบทำใหม่ไปบ่มสนิม หรือดาบไม่เก่ามาก ไปบ่มสนิมเพื่อให้มันดูกร่อนนะครับ คล้ายๆกับงมมาจากน้ำเพื่อเพิ่มราคา มันก็ มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับสำหรับตัวงานงม อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับงานงมที่เราจะ มีปัญหาก็คือว่า บางทีเนี่ย ประดาน้ำงมขึ้นมาแล้ว เนื้อเหล็กไม่มีเลยครับ เนื้อเหล็กไม่มีก็คือกร่อนแบบผุหมดเลย โครงสร้างอะไรไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้ยังโชคดีนะครับ ยังได้สภาพที่แบบว่า เนื้อเหล็กหนาตักเลยนะครับ หนาพอๆกับ ไอ้หนุ่มแม่น้ำปิงนะครับ หนามากนะก็ น่าจะตรงกับคอนเซปต์ดาบไทยนะครับ ที่มีความหนา ทีนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เวลาที่ดาบไทยนะครับ หรือว่าดาบงมน้ำเนี่ย ประดาน้ำเขาก็จะ เรียกว่าอะไร เรียกว่าขูดนะครับ อาจจะใช้หินเจียเนี่ยขูดเพื่อดูโครง ดูเนื้อเหล็ก มันก็กินไปเยอะนะครับ เล่มนี้ 19 นิ้วครึ่งนะครับ ตัว ตรง สันนะครับ สันโคนเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณเซนกว่านะครับ แล้วก็หนาไปเรื่อยๆเลยนะครับ เซนกว่าๆเซนเกือบเซนครึ่งเลยครับ แล้วก็หนาตักเรื่อยเลยครับ ตลอดกลางลำก็ยังหนาอยู่นะครับ ยังมีความหนาอยู่ประมาณเซนหนึ่ง นะครับ ประมาณเซน ถือว่าหนานะครับ หนักหนาน้ำหนัก ค่อนข้างดีเลย จุดอื่นๆก็ประมาณเกือบเซนนะครับเซนหนึ่งเกือบเซน นะครับมาถึงตรงช่วงใกล้ๆกับปลายเนี่ย ก็ยังหนาอยู่นะครับ ก็น่าจะ 0.5 0.6 เซนนะครับ โอ้โหถือว่าหนักอยู่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทีนี้เวลาที่ประดาน้ำ เอาขึ้นมานะครับบางทีเขาขัดผมก็ ห้ามกันไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้เขาก็เพื่อผลประโยชน์คนซื้อไปนะครับก็หวังว่าซื้อไปเนี่ยจะได้ เนื้อเหล็กเต็มๆนะฮะ นี่คือรอยทบบริเวณสัน เป็นแนวค่อนข้างยาวเลยนะครับทีเนี้ยเนี่ยก็คือตรงที่ว่าติดรอยขัดนะฮะ เขาขัดตั้งแต่ เนี่ยครับช่วงเนี้ย ช่วงประมาณเนี่ยหลังจากรอยพูดนี่ครับตรงประมาณนิ้วโป้งเนี่ย ก็ขัดตรงเนี้ยไปนะครับเป็นรอย เครื่องขัดแหมเราก็เสียดายเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ใบดาบจมน้ำเมืองสิงห์บุรีครับ